สนับสนุนโดย ใหม่ Yanhee Vitamin Water น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200% ต่อขวด
ยังอยู่กับเราสองคนนะครับจะพาคุณผู้ชมครับมาเกาะติดกันสำหรับเรื่องของเศรษฐกิจจีนซึ่งตอนนี้ก็พบนะครับว่าทั่วโลกนั้นต่างจับตามองไปครับก็เพราะว่าจีนนั้นนะครับก็ได้มีการประกาศนะครับว่าอัตราการเติบโตของภาคเศรษฐกิจนั้นก็ถือว่าต่ำลงนะครับมากที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายสิบปีแต่ในขณะเดียวกันก็พบนะครับว่ากลับมีการเพิ่มงบประมาณทางด้านการกลาโหมนะครับอยู่ที่ประมาณ7%นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจและมากไปกว่านั้นนะครับจีนเองนั้นก็ยังมีการเสนอครับสำหรับแผนรวมชาติไต้หวันอย่างสันติอีกด้วยครับ ผู้นำจีนอย่างสีจิ้นผิงนะครับก็เป็นประธานในพิธีการเปิดการประชุมสองสภาซึ่งเริ่มจากการประชุมสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันเสาร์ตามมาด้วยการประชุมประจำปีนะครับของสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีนหรือว่า NPC ซึ่งเปิดฉากไปเมื่อวานนี้นะครับที่มหาศาลาประชาชนในกรุงปักกิ่งโดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่งก็กล่าวต่อที่ประชุม NPC กล่าวในรายงานนะครับว่าจีนมีกำหนดเป้าหมายในการขยายตัวทางเศรษฐกิจสำหรับปี
本届政府任期即将结束，现在全年国内生产总值增长13%，
2023เอาไว้ที่ประมาณ 5% ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขต่ำสุดนะครับในรอบหลายทศวรรษ
年末镇调查失业率
ตั้งเป้าหมายเพิ่มงานอีก
降到5.1%，
12 ล้านตำแหน่งในพื้นที่เขตเมืองในปีนี้
居民消费价格
ทำให้อัตราการว่างงานในเขตเมืองอยู่ที่ 5.5% และตั้งเป้าเพิ่มดัชนีราคาผู้บริโภคให้อยู่ที่3%นะครับ
上降2%，货物进出口总额增长7.7%，财政赤字率控制在
มากไปกว่านั้นนะครับยังมีการกล่าวปราศัยต่อ
2.8%。
NPC เป็นเวลา1ชั่วโมงนะครับโดยระบุนะครับว่าเศรษฐกิจจีนกำลังฟื้นตัวอย่างมั่นคง
今年发展的主要预期目标是
และแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและแนวโน้มที่จะขยายตัวต่อไป
国内生产总值增长100%
พร้อมกับเตือนนะครับว่าความไม่แน่นอนจากปัจจัยภายนอกกำลังเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องอัตราเงินเฟ้อของโลกที่เพิ่มสูงขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับเศรษฐกิจขยายตัวเพียง
国内生产总值增加到121 万年年均增长实现增加近70万
3% พลาดเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ที่ประมาณ
年均增长6%，
5.5% เนื่องมาจากว่าเศรษฐกิจนั้น
实现了中高速增长，
ยังตึงตัวจากผลกระทบ
迈向高质量。
ของนโยบายควบคุมการระบาดของเชื้อโควิด -19 ขณะที่กระทรวงการคลังจีนนะครับได้มีการเผยแพร่รายงานในวันแรกของการประชุมประจำปี NPC ว่าจะใช้จ่ายเงินด้านกลาโหมในปีนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 1.55 ล้านล้านหยวนนะครับหรือว่าประมาณ 125,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ถือนะครับว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 7.2 ถือว่าเป็นงบประมาณด้านกลาโหมของจีนมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกรองลงมาจากสหรัฐนะครับโดยเมื่อปีที่แล้วครับงบประมาณด้านกลาโหมของจีนก็อยู่ที่ 1.45 ล้านล้านหยวนนะครับหรือว่าประมาณ 210,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในส่วนของนโยบายด้านกลาโหมนะครับนายกรัฐมนตรีหลี่นะครับก็กล่าวเอาไว้ในที่ประชุมนะครับว่าความพยายามจากภายนอกที่จะกดดันและควบคุมจีนกำลังเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและแนะนำนะครับว่ากองทัพจีนนั้นควรที่จะเพิ่มการฝึกซ้อมและเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่และเพิ่มการทำงานด้านการทหารในทุกทิศทางและทุกมิติต่อไป ขณะเดียวกันนะครับยังได้มีการประกาศคำมั่นในการเดินหน้ารวมชาติอย่างสันติกับไต้หวันโดยระบุนะครับว่าจีนนั้นยึดมั่นในหลักการจีนเดียวไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนแม้ว่าจะไม่มีการระบุถึงการคุกคามโดยการใช้ปฏิบัติการทางทหารโดยตรงแต่นายกก็ย้ำนะครับว่ารัฐบาลนั้นควรใช้นโยบายของพรรคในการไขข้อข้องใจเกี่ยวกับไต้หวันดำเนินการอย่างเฉียบขาดเพื่อต่อต้านการประกาศเอกราชของไต้หวันและส่งเสริมการรวมชาตินะครับ และยังกล่าวต่อนะครับว่าจีนนั้นควรจะต้องส่งเสริมการพัฒนาความสัมพันธ์ข้ามช่องแคบอย่างสันติและพัฒนากระบวนการรวมชาติจีนอย่างสันตินอกจากนี้นะครับเขาเองยังได้มีการแสดงความเห็นแยกนะครับเกี่ยวกับประเด็นด้านความมั่นคงว่ากองทัพควรเพิ่มการเตรียมพร้อมในการสู้รบแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการระบุถึงไต้หวันภายใต้บริบทดังกล่าวก็ตามครับ
พูดถึงเรื่องของการที่ โลกของเราเนี่ยนะครับอาจจะมีการพัฒนาไปสู่แนวทางเกี่ยวกับเรื่องของการลดใช้รถยนต์สันดาปนั่นเองแต่ว่าถ้าดูไปที่ทางสหภาพยุโรปทางกลุ่ม EU เนี่ยนะครับเขามีการตั้งเป้าไว้เลยครับว่าในระยะเวลาประมาณสัก 12 ปีเนี่ยนะฮะจะเลิกใช้รถยนต์สันดาปทันทีนะครับแล้วก็จะใช้รถยนต์ที่เป็นพลังงานทางด้านสิ่งแวดล้อมที่เป็นสะอาดนั่นเองเนี่ยนะครับทีนี้ก็มีการประชุมหารือกันกับทางเยอรมันเนี่ยนะครับถึงว่าแนวทางเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรกันบ้างจริงๆก็อาจจะมีการเร่งแผนให้เร็วขึ้นภายในระยะเวลา 7 ปีเพื่อที่จะลดเรื่องของภาวะเรือนกระจกด้วยนะครับ วอนเดอร์เรเยนได้พูดถึงเรื่องนี้นะฮะหลังเดินทางเยือนเยอรมนีและพบหารือกับนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลที่เมืองเมสเบิร์กของเยอรมนีพร้อมกับได้เข้าร่วมประชุมกับคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ของเยอรมนีเพื่อผลักดันแผนของ EU ที่จะห้ามจำหน่ายรถยนต์รุ่นใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์แบบสันดาปภายในเพื่อที่จะพยายามลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับหรือว่าก๊าซเรือนกระจกที่ก่อภาวะโลกร้อนลง55%จากระดับของปี 1990 ให้ได้นะฮะภายในปี 2573 หรือว่าอีก 7 ปีข้างหน้าครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้ามาดูการเมืองของเยอรมนีเองเนี่ยนะครับยังคงมีความเห็นต่างนะครับเพราะว่าคือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเอาตามแผนของ EU เนี่ยต้องการให้มีการใช้เชื้อเพลิงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในเครื่องยนต์แบบสันดาปภายหลังจากปี 2578 ก็คืออีก 12 ปีนั่นเองในปริมาณที่มากซึ่งฝ่ายการเมืองในเยอรมนียังหาข้อสรุปไม่ได้เพราะว่าพอมาพูดคุยกันอีกรอบนึงบอกอุ้ยเอาเร็วขึ้นกว่านั้นอยู่ที่ประมาณ 7 ปีนะครับ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยวอนเดอร์เลเยนแล้วก็นายกโอลาฟโชของเยอรมนีได้แถลงข่าวร่วมกันเน้นย้ำว่าการหารือในเรื่องนี้เป็นไปอย่างสร้างสรรค์นะครับแต่ต่างก็ไม่ได้ระบุถึงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องอื่นๆระหว่างนี้ยังมีการกล่าวถึงปัญหาความขัดแย้งรัสเซียยูเครนด้วยครับ โดยนายกของเยอรมนีและวอนเดอร์เลเยนได้เตือนจีนไม่ให้จัดส่งอาวุธช่วยรัสเซียแม้ว่าไม่มีหลักฐานเลยนะครับว่าจีนกำลังทำตามนั้นอยู่ อย่างไรก็ดีทางการจีนออกมาแถลงปฏิเสธแล้วหลายครั้งพร้อมแสดงท่าทีสนับสนุนการใช้แนวทางสันติแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนั่นเองนะครับ จีนเขามีการนำเสนอ สันติภาพทั้งหมดเนี่ย12 ข้อระหว่างรัสเซียยูเครนว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ต้องไปดูในรายละเอียดนะฮะว่า 12 ข้อนี้เนี่ยคือเป็น นามธรรมหรือว่าเป็นรูปธรรมนะครับสามารถที่ถ้าเกิดเป็นรูปธรรมสามารถที่จะปฏิบัติใช้ได้จริงไหมนะฮะเพราะว่า
ครับ
คือทางฝั่งของยูเครนแล้วก็รัสเซียเองเนี่ยก็มีจุดยืนนะฮะทางด้านพื้นที่ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับในการเข้าสู่โต๊ะเจรจาเนี่ยจะต้องมีการหาข้อสรุปร่วมกันแต่ว่าคือถ้าเอาตามที่ทั้งสองฝั่งตั้งธงไว้เนี่ยโอ้โหเป็นไปได้ยากมากๆเลย
ครับ ครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าแผนที่จีนออกมาเปิดเผยนะที่คุณหมูบอกว่า 12 ข้อเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่าทางฝั่งของยูเครนและก็รัสเซียเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ
ครับ อืม ใช่ใช่
คือก็บอกว่าพร้อมเหมือนกันที่จะรับฟังแล้วก็พร้อมที่จะ เดินหน้ากับจีนต่อเหมือนกันนะก็เท่ากับว่าจีนเองก็อาจจะเป็นตัวกลางที่น่าสนใจแล้วก็มีน้ำหนักเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม ครับ
ติดตามกันละครับสำหรับความคืบหน้าของเหตุการณ์น้ำท่วมที่มาเลเซียซึ่งก็สร้างผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับพบว่ามีประชาชนจำนวนหลายหมื่นคนที่เดือดร้อนล่าสุดก็พบนะครับว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่นั้นก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงกับปัญหาก็คือเรื่องโรคที่มากับน้ำนะครับ กระทรวงสาธารณสุขของมาเลเซียนะครับก็ประกาศเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะเร่งตรวจสอบและหามาตรการการรับมือกับโรคระบาดหลังจากเกิดน้ำท่วมต่อเนื่องมาติดกันหลายวันนะครับในหลายรัฐทางใต้ของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็คือโรคฉี่หนูและอาหารเป็นพิษโดยการตรวจสอบดูแล ก็จะไม่ได้เน้นเฉพาะศูนย์พักพิงหรือว่าบ้านของผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับแต่ว่าจะมีการตรวจสอบสถานพยาบาลที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อหรือว่าการจัดตั้งคลินิกเคลื่อนที่เพื่อให้บริการเร่งด่วนกับประชาชนต่อไปนะครับ ขณะเดียวกันนะครับกระทรวงสาธารณสุขนั้นนะครับยังมีการจัดทีมบุคลากรลงพื้นที่ตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดก็ยังคงไม่คลี่คลายนะครับซึ่งพบว่าน้ำนั้นยังคงท่วมสูงเนื่องมาจากว่ายังมีฝนตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องนะครับโดยพบนะครับว่าพื้นที่ที่กระทบหนักที่สุดนะครับอยู่ที่รัฐยะโฮติดกับพรมแดนสิงคโปร์นะครับโดยทางการก็มีการรายงานนะครับว่าปัจจุบันครับมีประชาชนอพยพหนีน้ำท่วมไปแล้วมากกว่า 44,800 คนนะครับและมีการตั้งศูนย์บรรเทาทุกข์ 260 แห่งใน 10 อำเภออีกด้วย ขณะเดียวกันนะครับตามพื้นที่ต่างๆที่ต้องมีการอพยพประชาชนด้วยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะที่รัฐปะหังมาลากาสลังงอและเนกรีเซมบิลันส่วนผู้เสียชีวิตก็สะสมอยู่ที่ 4 คนนะครับโรคฉี่หนูเนี่ยก็ถือว่า อันตรายเหมือนกันนะครับโดยอาการเนี่ยก็คือว่าจะมีไข้ที่สูงคนที่เป็นฉี่หนูเนี่ยก็จะมีอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณน่องเนี่ยคือจะปวดมากและในบางรายเนี่ยอาจจะรุนแรงถึงกับเสียชีวิตได้เลยนะฮะ
ครับ มาดูเรื่องของเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวความคืบหน้าเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะครับที่ทางตุรกีที่ทางซีเรียด้วยนะครับทั้งสองประเทศก็ได้รับผลกระทบกันไปล่าสุดเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์นะครับผลกระทบต่อเนื่องของตึกอาคาร 6 ชั้นนะครับในเมืองซาลูฟาทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีนะครับจริงๆเนี่ยก็คือตึกนี้ได้รับผลกระทบมาจากเหตุแผ่นดินไหวตั้งแต่ช่วงของวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับขนาดอยู่ที่ประมาณ 7.8 ริกเตอร์นั่นเองนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันเพราะว่าเนื่องจากว่าตึกเนี่ยนะฮะพังถล่มลงมาแล้วตรงแถวบริเวณนั้นเนี่ยนะครับก็มีรถสัญจรไปมาแล้วก็มีผู้คนที่กำลังเดินผ่านอยู่ด้วยเช่นกันนะครับตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือออกมาได้1คนแล้วนะครับจากตึกที่พังถล่มลงมานะครับที่ได้รับผลกระทบนั่นเอง อาคารที่พังถล่มแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นอาคารที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่นะอยู่ระหว่างการรอทุบทำลายเนี่ยฮะ คือได้รับความเสียหายเนี่ยแล้วเป็นช่วงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมลองดูภาพเห็นไหมฮะว่าคือรถกำลังสัญจรผ่านไปมาคือเขาปิดตึกอยู่แล้วแหละเพราะว่าเนื่องจากว่าอาคารเนี่ยได้รับความเสียหายหนักแล้วก็จะทำการรื้อทุบทิ้งกันไปแต่ว่ามาเกิดเหตุเนี่ยตึกถล่มพอดีเลยนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีคนเนี่ยเดินอยู่ใกล้ๆพอดีนะครับก็เป็นผลให้มีคนติดใต้ซากอาคารแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือออกมา1คนทีนี้อาจจะยังมีผู้ติดอยู่ใต้ซากอาคารด้วยอีก1คนหน่วยกู้ภัยกำลังเร่งค้นหาเพื่อที่จะช่วยเหลือขณะเดียวกัน ทางการตุรกีพบอาคารจำนวนมากต่อเติมอย่างผิดกฎหมายครับอย่างเช่น Trend Garden Residence อพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่สูง 7 ชั้นในเมืองมารัตยามีทั้งห้องออกกำลังกายสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันรวมถึงมีร้านอาหารบนชั้นดาดฟ้า แต่พอเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงเนี่ยก็ทำให้อาคารสูง 7 ชั้นแห่งนี้พังทลายครับโดยผู้รอดชีวิตรายหนึ่งเนี่ยเปิดเผยว่าอาคารพังถล่มราวกับเป็นของเหลวย่อตัวลงมาเลย เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยนะครับอาคารแห่งนี้มีการต่อเติมโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ว่าต่อมาทางประธานาธิบดีของตุรกีเออร์โดวานผู้นำตุรกีเนี่ยนะฮะได้ประกาศอภัยโทษเมื่อปี 2018 ซึ่งผู้นำตุรกีกล่าวในตอนนั้นว่าการอภัยโทษมีเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างพลเมืองกับรัฐนั่นเองกรณีการสร้างอาคารที่ฝ่าฝืนการวางผังเมือง โดยทางการตุรกีระบุว่าการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานอาจจะมีส่วนทำให้อาคารพังทลายอันมีสาเหตุมาจากแผ่นดินไหวพร้อมกับให้คำมั่นครับว่าจะนำตัวคนผิดมาลงโทษตอนนี้จับกุมผู้เกี่ยวข้องแล้วกว่า 230 คนรวมถึงผู้รับเหมาแล้วก็นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ซึ่ง Trend Garden Residence ก็เป็นหนึ่งในอาคารกว่า 200,000 หลังที่รัฐบาลตุรกีบอกว่าจำเป็นต้องรื้อทิ้งอย่างเร่งด่วนนั่นเองนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ระทึกนะครับที่เกิดขึ้นที่บังคลาเทศนะครับซึ่งพบว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่สถานลี้ภัยนะครับของผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญาซึ่งเดี๋ยวจากภาพเราจะเห็นนะครับว่านี่ฮะเพลิงเนี่ยลุกไหม้ขึ้นอย่างรุนแรงและน่ากลัวแต่ล่าสุดนั้นนะครับยังไม่มีรายงานของผู้บาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดครับ เหตุการณ์เพลิงไหม้รุนแรงนี้นะครับก็เกิดขึ้นครับที่ศูนย์พักพิงผู้อพยพลี้ภัยชาวโรฮิงญาซึ่งเป็นแคมป์ 11 นะครับที่เมืองคอกบาซ่าของบังกลาเทศโดยเปลวเพลิงก็ลุกไหม้ขึ้นอย่างรุนแรงนะครับและพบว่ามีบ้านเรือนและที่พักอาศัยชั่วคราวของผู้ลี้ภัยนั้นก็ปรากฏว่าเสียหายไปหลายหลังคาเรือนนะครับแต่ล่าสุดนั้นก็ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใด ตำรวจท้องถิ่นเปิดเผยนะครับว่าเปลวเพลิงนั้นลุกไหม้ขึ้นอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็ได้มีการส่งกลุ่มควันดำพวยพุ่งขึ้นเต็มท้องฟ้าเหนือพื้นที่เกิดเหตุนะครับก่อนที่หน่วยดับเพลิงนั้นจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในเวลาต่อมา ผลการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบนะครับว่าที่พักพิงผู้ลี้ภัยจำนวน 3,000 หลังนั้นก็ถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะครับกับศูนย์อนามัยพื้นฐานอีกหนึ่งแห่งในขณะที่สาเหตุนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ โดยระหว่างเกิดเหตุนะครับชาวโรฮิงญาจำนวนหนึ่งเนี่ยก็พากันขนข้าวขนของแล้วก็ขนสิ่งของที่จำเป็นติดตัวแล้วก็หนีออกมานะครับและไปรวมตัวกันครับที่บริเวณลานกลางแจ้งใกล้กับพื้นที่เกิดเหตุเพื่อความปลอดภัยครับ ทั้งนี้นะครับการเกิดเพลิงไหม้ที่ศูนย์พักพิงผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญาในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเกิดเพลิงไหม้ในรอบ2ปีซึ่งมีรายงานว่าการเกิดเพลิงไหม้ที่รุนแรงและก่อความเสียหายมากที่สุดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อย15คนบ้านเสียหายไปนับหมื่นหลังคาเรือนนะครับแล้วก็มีแคมป์ผู้อพยพชาวโรฮิงญาในเขตคอกบาซ่ามีทั้งหมดเนี่ยมากกว่า30แคมป์นะครับเป็นพื้นที่ที่มีผู้อพยพชาวโรฮิงญาอาศัยอยู่ครับเป็นจำนวนมากกว่า 1,200,000 คนซึ่งล่าสุดก็ปรากฏนะครับว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่นั้นสามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วนะครับและยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดครับโอ้โหนี่ดูจากภาพนะคุณหมูคุณผู้ชมนี่น่ากลัวมากนะคือเพลิงเนี่ยลุกไหม้แบบรุนแรงนะฮะนี่ควันดำเนี่ยพุ่งสูงขึ้นสู่ท้องฟ้าเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ครับ ผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญาก็เยอะด้วยนะครับที่ทางบังกลาเทศ
นี่ ครับ คือต้องหนีออกมานะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามประเด็นเรื่องของภาคของการส่งออกนะครับที่ยังคงมีการคาดการณ์จากทางภาคเอกชนนะครับว่าจะติดลบต่อเนื่องสาเหตุมาจากอะไรกันบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
สัญญาณวิทยุที่มาจากอดีต นี่เรากับจ่ายอดชายอยู่คนละ